สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าเช้าครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ นะครับ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 แล้วครับผมนะครับเมื่อนี้มาพอกับแอดตั้งแต่เช้าเลยครับบรรยากาศกำลังดีครับ ฝนตกลิ้นนะครับ มื้อนี้แอด ต้องดำหน้าครับแต่ว่าเช้ามากอะ เดี๋ยวมาลงแนวทางให้ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกันสะก่อนครับ คลิปนี้มีแนวทางของ <coughs> เซียนขาครับมาฝาก นะครับหลังจากแอดลงไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งตั้งแต่ตองวด นะครับ วันที่ 17เซียนขา ฝันตองวดฝันแล้วครับ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขของเซียนขา2งวดที่ผ่านมาครับผมงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ1กรกฎาคมครับ เข้า05ตรงๆครับผม นะครับเข้า05ตรงๆแต่ว่าเซียนขาเพิ่นคิดว่าเลข05นี่จะอยู่ล่างนะครับเพิ่นก็เลยจับลงมาไว้ทางล่างนะครับแต่ว่าปรากฏว่าตัวเลขออกบนครับ605นะครับนั่นคืองวดก้อนหนานั่นครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดเซียนขาชัยภูมิฝัน นะครับ เด็กน้อยมาห้องบอกครับ ตอนแรกปูมาเขียนไห้ก่อนครับปูมาเขียนไห้ก่อน นะครับปรากฏว่าเลขปู ที่ปูเขียนให้บ่มาครับ นะครับ แต่ว่า ปูเพิ่นให้บริวารมา เด็กน้อยครับมาห้องบอกเซียนขาว่าเลข ล่างออก62เด้อ นะครับ เลขล่างออก62ครับออกอีหลีตรงๆนะครับออกตรงๆนะครับนั่นก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ครับ นะครับกะตัวเลขกะ หลายโตอยู่นะครับหลายโตอยู่กะ คือว่าล่ะเพิ่นก็จะบอกตรงๆกะบ่ได้ครับ มีบังแน่เอาตัวนั้นตัวนี้มาบังนะครับ แล้วก็ ความฝันของเซียนขา ล่าสุดนะครับ เด็กน้อย มาบอก นะครับ เขียนมายื่นให้ล่ะครับ นะครับเดี๋ยวไปฟัง นะครับอีกจากรอบหนึ่งที่เซียนขาเพิ่นเล่าความฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะลองไปฟังเบิ่งครับผม ความฝันของเซียนขาเป็นแบบนี้ครับ
เขาเราก็มาบอกเลยแหละว่า ทั้งบนทั้งล่างหมดละ เราบอกกัน ไอ้เด็กน้อยมาไอ้คนที่ตะโกนนั่นล่ะบอก แล้วจังไดก็อยู่ในของผมม้วนนี่จังไดของผมก็ออกอีกเที่ยผมนี่ จังไดก็แตกเลขผมม้วนนี่เด้อผมจะบอกให้ผมรับประกันพร้อมว่าแตกแน่นอน เด็กน้อยปูเรามาให้เด็กน้อยมาบอกว่าปูก็ได้มาดอกเด้อให้เด็กน้อยเขามาให้มึงงวดสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันก็บ่เอากันว่า
ครับ
งวดนี้ก็ให้เขามาแล้วเขาให้ตัวเลขมาแล้วแต่เขาว่าจังซี่ เขาไปรับบุญกุศลอยู่เขาไปรับบุญผู้ใดไปทำให้เขาบุเขาไปรับอยู่ เขาเลยว่าให้ตัวเลขข่อยมาแล้วให้เขารับบุญมาแล้วจังค่อยปล่อยให้เพิ่นเด้อระหว่างซี้
ครับ
จาก 2-3 มื้อจึงค่อยปล่อยลงไปมันฮ้อนอยู่ระหว่างซี้
ครับ
เพิ่นให้มาแล้วล่ะคนมีโชคทั้งบนทั้งล่าง3ตัวเลยแล้วให้เบิ่งเลยล่ะบัดนี้บ่มีหลายมี3ตัวกับ2ตัว สำนั้นจบเลยเลขเพิ่นนี่เด้อ
ครับ
เลขเด็กน้อยที่มาตะโกนบอกข่อยนี่
โอ้
ปู่เราส่งลูกหลานมาให้แล้ววันนี้เราก็ถือกระดาษมาให้เด็กน้อยคนนี้แหละมา เราก็บอกว่านี่เด้อรางวัลที่1นี่เด้อเลขล่าง2ตัวงวดนี้
ครับ
งวด ที่ฮอดนี่ล่ะเราบอกแต่ว่าจะเพิ่มปล่อยให้เพิ่นมันฮ้อนอยู่ เราไปรับ
ไปรับบุญ
อานิสงส์ที่เขาทำบุญหาแก่เนี่ย
ครับ
เราไปรับส่วนบุญอยู่
ครับ
อีก3มื้อให้เพิ่นเย็นลงจังหน่อยเพิ่นจังค่อยสิให้ข่อยปล่อย เดี๋ยวนี้เพิ่นไปรับอนุโมทนาบุญอยู่ผู้ใดบ่เฮ็ดบุญให้เราบ่จักคือกันแล้วก็ว่าเอาซั่นตัวจะเพิ่นปล่อยเด้อมันฮ้อนอยู่ให้ไปรับบุญมาให้มันเย็นจักหน่อยก่อนระหว่างที่
เอ้า3มื้อก็บ่โดนดอกครับ3มื้อก็ได้
<laughs> บ่โดน
แม่น
ว่าแต่มันถือว่าข่อยว่าแต่มันถือว่า
เนาะ เอา โอเคจังซั่นก็เดี๋ยวผมก็สิโทรหาเซียนขาใหม่อีก3มื้อเนาะมื้อนี้วันที่17 17 18 19วันที่20นะครับเนาะ
ครับวันที่20ผมสิให้
เช้าวันที่20
ไปจับลอตเตอรี่ไปเลย
ครับผม เอากะ มื้อนี้นะครับก็คือวันนัดครับ มื้อนี้ก็คือมื้อนัด นะครับเพราะว่า ปู่สั่งความไว้ว่า หลังจากนั้น3วัน นะครับค่อยให้บอกตัวเลข เพราะว่าเพิ่นต้องไปรับบุญครับ กับทั้งบริวารเพิ่นครับไปรับกองบุญนะครับกับบ่ฮู้ว่ามีFC หรือว่า ทางใดเนาะที่ เฮ็ดบุญใหญ่ให้ว่าซั่นเพิ่นไปรับบุญมาหลังรับบุญมาจังค่อย บอกว่าซั่นให้มันเศร้าฮ้อนก่อนว่าซั่น นะครับแล้วก็ มื้อนี้ตอนแรกแอดว่าตั้งใจที่คิดไว้ว่าจะ โทรสัมภาษณ์พูดคุยกับเซียนขาครับแต่ว่าบังเอิญว่า มื้อวานนี้ นะครับ เซียนขา บ่แม่นมื้อวานดอกครับมื้อก่อนครับเซียนขาเพิ่นประสบอุบัติเหตุนะครับเพิ่นประสบอุบัติเหตุ ล้มนะครับมีกระดูกแตก ต้องเข้ารับการผ่าตัดครับ นะครับแต่เมื่อวานนี้เซียนขาบอกว่า คนมีโชค ตัวเลขแนวทางลงมือนี้เลยก็ได้ว่าซั่นคือให้ลงวันที่19คือเมื่อวานนี้แหละครับ นะครับ ปู่บอกว่าเซียนขา ถ้าเซียนขาบ่ได้อยู่นี่หมายถึงว่าเพิ่นต้องไปเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล นะครับ ก็ให้สามารถบอกแนวทางได้มื้อวานนี้วันที่19นะครับแต่ว่ามื้อแอดก็ ไปจอมสีมานะครับแล้วก็ มีภารกิจหลายอย่างนิดนึงก็เลยเมื่อวานก็เลยว่าอ่ะ ลงบ่ทันก็เดี๋ยวมื้อนี้มาลงให้ พ่อแม่น้อง FC ได้ เบิ่งกันนะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนขาชัยภูมินะครับงวดวันที่31กรกฎาคม2566นะครับ ตัวเลขนี่นะครับ เป็นเด็กน้อยคนที่มาฮ้องบอกว่าล่างออก62นะครับเขียนเอากระดาษมายื่นให้นะครับ แดงจึงครึ่งครับเซียนขาบอกว่าแดงจึงครึ่งเลยนะครับเป็นตัวนี้ครับ169ครับ คุณบ่ครับตัวเลข169นะครับแล้ว2โตครับ49แล้วก็71ครับ นะครับที่แอดเขียนแบบนี้ครับมีขีดเส้นใต้สีแดงแล้วก็ขีดจังซี่ครับเซียนขาเพิ่นเขียนมาให้แบบนี้ นะครับเพิ่นว่ากระดาษที่เปิดเบิ้งน่ะเขียนแบบนี้เลยว่าซั่น นะครับเขียนแบบนี้เลยมี3ตัว1หางแล้วก็มีเลข2ตัว2หางนะครับ กับบ่ฮู้กันว่าหมายความว่าจังได นะครับ ตั้งหารกันหรือเปล่าครับ49ส่วน71นะครับลองกดเครื่องคิดเลขเบิ่งได้ครับ <laughs> อันนี้ก็คือ คิดแบบพิสดารเกินไปเนาะครับว่าแต่ว่าที่จริงๆก็คือนี่แหละครับตรงๆครับ169นี่ที่คุ้นๆเพราะว่ารางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมามันออก169 530นะครับนี่เป็น3ตัวด้านหน้าครับ นะครับเป็น3ตัวด้านหน้า นะครับ หลังหวยออกเมื่อวันที่16ครับแอดยังคิดเลยโอ้ยเลขปู พุ่มวัดอาจารย์ไข่ไปอยู่ทั้งหน้าครับ3ตัวนะครับเพิ่นให้ไว้916 619ก็เลยคิด อยู่ คิดเอาเองคิดอยู่ผู้เดียวว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นในๆว่าหรือว่า เลขปู916นี่มันจะออกงวดหน้าบ่มันไปอยู่ข้างหน้า <laughs> อันนี้คือคิดเอาเองนะครับ แอบคิดอยู่คนเดียวนะครับก็เลยคิดว่าตั้งใจว่าจะลงทุน เลขตัวนี้ไว้ นะครับ บังเอิญครับ เลขฝันเซียนขาครับมาตรงพอดีครับ มักแล้วล่ะ นะครับมักแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าก็อย่าลืมเลข2ตัวนะครับเด้อ49กับ71ครับ49กับ71นะครับ ถือว่าเลขบ่หลายหางครับ นะครับ เอาเดี๋ยวจังไดกะ งวดนี้จะเป็นงวด สุดท้ายนะครับ31กรกฎาคมจะเป็นงวดสุดท้าย ที่เซียนขาเพิ่นจะให้แนวทาง หลังจากนั้นเพิ่นจะเข้าพรรษา3เดือนนะครับ สิได้ไปเจอกับเซียนขาอีกรอบนึงกันนนละครับหลังจากออกพรรษา นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ ต่อกับบ่แน่ใจคือกันว่า ถ้าสมมุติว่าเซียนขาเพิ่นฝันดีเพิ่นสิส่งข้อมูลอีหยังมาให้บ่นะครับจังใดก็ต้องรอลุ้นกันแต่ว่าแต่ก่อนอื่นไปลุ้นงวดวันที่31สก่อนงวดส่งท้ายก่อนเข้าพรรษานี่ครับแนวทางตัวเลข จะเข้าบ่ นะครับเนาะ เอาจังใดกะ เดี๋ยวคลิปนี้เนาะแอดก็คงจะฝากไว้แค่นี้ นะครับ ตอนนี้ สำนักที่เข้าตรงๆบ่ว่าจะเป็นยายนาง นะครับ ป้าดงเฮง อาจารย์โชคทวีนะครับแล้วก็เซียนขา นะครับ แอดลงแนวทางให้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับตอนนี้ก็จะเหลือของ พ่อเซียนเหี่ยว พ่อเซียนเหี่ยวเมื่อวานนี้ไปหาเพิ่นมาแล้วนะครับแต่ว่าพ่อเซียนเหี่ยวบ่อยู่บ้าน นะครับแอดเข้าไปพ่อเซียนเหี่ยวบ่อยู่บ้านก็เลยบ่ได้แนวทางมานะครับแล้วก็ของน้องก้าวจอมซึ่ง งวดที่ผ่านมานี่ครับ3ตัวแตกแบบต้องแปลนะครับเนาะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้แปลให้ นะครับแอดก็ลงแนวทางให้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ครับ เลขเม็ดเดียวนะครับ นั่งเห็น2คืนซ้อนนะครับคืนต่องวด แล้วก็คืนวันพระต่อถัดมานะครับเห็นเลขตัวเดียว2คืนซ้อนจนน้องก็จอมบอกว่า ส่งให้คุณน้าลงให้ FC ดูได้เลย นะครับงวดนี้ไม่ต้องแปลว่าซั่นนะครับ ไม่ต้องแปลหรอกว่าซั่นเพราะว่าถ้าแปลมันก็จะเป็นเลขตัวเก่าครับ ถ้าแปลมันก็จะเป็นเลขตัวเก่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็เลยน้องก็จอมว่างวดนี้บ่ต้องแปล นะครับ ลองลุ้นกันครับชอบสำนักใดก็ลองจัดเบิ่งนะครับมือนี้คนมีโชคดำหน้าครับเดี๋ยวไปเตรียมโตจักน้อยก่อนครับผมกินข้าวง่ายจักน้อยก็สิออกไปทงหน้าแล้วครับดำหน้าครับมือนี้บ่แน่ใจว่า จะแล้วตอนใดดำน้อยๆนึงหรอกครับแหกไว้นะครับเนาะประมาณ1ไร่นี่แหละ ครับเพราะว่าน้ำบ่ทันได้มีครับมีซ้ำนี่ก็ดำซ้ำนี่ก่อนนะครับแล้วคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ